เคลื่อนอะไรก็ไม่เคลื่อน
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้พามาตามแนวทางปู่ฤาษีเดินดงนะคะเข้าเป็นความฝันนะคะที่ว่าได้จับคนแก่นะคะท่านผู้ชมเป็นฝัน รอบแรกนะคะอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชม769เป็นตัวเน้นด้วยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรปู่นะคะเผื่อใครอยากจะร่วมบุญกับปู่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ769นะคะเป็นแนวทางหลักฐานเก่านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไปวันนี้นะคะพามาตามแนวทางของปู่นะคะว่าปู่ฝันดีหรือยังนะคะแล้วก็ตามแนวทางสูตรของปู่ก็แม่นเหมือนกันนะคะสำหรับสูตรนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวไปฟังแนวทางของปู่กันเลยนะคะ
ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
วันนี้เจอ
ับ
ะ
กันเร็ว
ค่ะ
ครับมัน
ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย <laughs> เจอกันแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็หลังจากที่เลขออกไปเมื่อวานเนาะปู่ นะครับวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับปู่พร้อมกับต่องวด
ค่ะ
ก็ถือว่าถูกอยู่แต่ว่าถูกต้องตัดเล่นเนาะปู่เนาะ
ก็ต้องตัดได้นั่นแหละที่จริงปู่ก็จะปล่อยตัวเดียวมันปล่อยไม่ได้เอาหลักร้อยใส่ไงมันเลยกลายเป็นสองตัวเฉพาะ6
ครับ
9นี่
ครับ
ไปเอา8ใส่ไปเอา7ใส่มันเลยกลายเป็น2ตัว
ครับ
ถ้าพูดถึงไม่เอา8ใส่มันเหลือ7 6 9ก็ตัดเล่นก็พอได้ค่าขนมอยู่
กับ 79เนาะปู่เนาะ
ค่ะ 7679เนาะ
ครับ
ก็6ก็มันก็ไม่ขี้เหร่มันผิดไปแต้มเดียว
ครับ
ค่ะ
แล้วปู่ฝันตามนั้น ก็ตีตามนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องตรงเลย
ถ้าว่าปู่ฝันถ้าปู่ได้ฝันนี่ไม่ค่อยพลาดเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
มัน คือว่าเราไม่คิดว่ามันจะขึ้น
ครับ
คิดว่า จะขึ้นแหละคิดว่าไอ้6กับ9มันแทนกันอยู่แต่ตัว6จะไปเอาตัวอื่นมาใส่ก็ไม่ได้
ครับ
อันนี้ดันมาเบิ้ล <laughs> สองตัวแล้ว
77
779นะปู่เนาะ
9
<laughs> โอ้ยเสียดาย
ครับ
แต่ว่าปู่ก็ฝันแม่นเนาะค่ะ
ถ้าปู่ได้ฝันนี่ฝันแม่นจริงๆ
ค่ะ
2 งวดแล้วแต่ว่าต้องตัดเล่นนะปู่เนาะ
ต้องตัดเล่นเอา
งวดก่อนก็150
ค่ะ 150
ก็ถูก1551งวดนี้
งวดโน้นงวดไอ้กล้วยก็เหมือนกันก็ตัดเล่นถึงได้
9161เนาะค่ะ
ครับ9161ถึงได้เนาะ แต่ว่า
ก็จำไว้เลยนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้ตัดงวดนี้เพลินยังไงไม่รู้
อืม
อ๋อปู่ไม่ได้ตัดเลย
ค่ะ
ไม่ได้ตัดเลยไม่ตัดโอ้โหยังมันนึกเสียดายอยู่ในนี่แหละ
ใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชม
แต่ว่า ในนี่แต่ว่าไม่รู้ตัวไหนแค่นั้นเอง
ครับ
ก็เป็นตัวแรกมันจะเป็นไหนนี่แค่นั้นเองตัดใช่ไหม
ค่ะ 7679
ครับ ครับ
ยำไป5 6ตัวมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อย่างนั้น
หรือว่ามีท่านผู้ชมท่านไหนที่ได้โชคได้ลาภกับปู่เนาะอยากจะร่วมบุญเพราะว่าปู่เนี่ยกำลังจะสร้างศาลปู่ศิลา
ค่ะ
ใช่
นะครับหรือว่าอยากจะดูดวง ก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรปู่ได้เลยเนาะ
ยังดูให้อยู่ยังมีเวลาอยู่
ค่ะ
ปู่ยังดูดวงอยู่ใช่ไหมครับ
เมื่อวานก็มีลายหนึ่ง ว่า ปู่โอนไปให้แล้วนะเมื่อตอนเที่ยงวันนี้มาดูได้แล้ว
อ๋อ
ก็เลยก็ไม่ตัดเล่นเหมือนกันนะก็โลภเหมือนกัน
อ๋อส่วนใหญ่ก็ซื้อ3ตัวเหมือนปู่เลยใช่ไหมครับ
ตามตัวเหมือนกันเดี๋ยวเอาไม่เป็นไรตามต่อเดี๋ยวปู่จะให้อีกคือเก่าแล้วไม่เปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ฝัน
แสดง
น่าจะน่าจะขึ้นจักแต้มหนึ่งเนาะจาก6เป็น7เนาะ <chuckles>
อีกก็ได้อีก โอ้ยเสียดายเสียดายไม่ถามใครก็เหมือนกันหมด
เออ
ค่ะ
ครับ
เสียดายเหมือนกันมันแต้มเดียวมันไม่เยอะ
ครับ
แต้มเดียวสิได้3ตัวตรงนะ
อีกแต้มหนึ่งจะถูก3ตัว
ใช่แต้มหนึ่งจะตามตัว
ค่ะ
เงินก็เลยเทไปเลยไหลออกหมด
ครับ
ไม่เข้ากระเป๋า
ครับ
ค่ะ
ก็คือ กะว่าเอา3ตัวตรงๆเลยเนาะปู่เนาะแต่มันก็ถูกแค่ 2
คิดว่าใช่เลยเราจับหลักร้อยก็ถูกแล้วนี่
ครับ
มี7กับ8แค่นั้นก็ตามอายุ
ครับ ครับ
แต่ละเขตแต่ละคนก็อายุ70 80กันแล้ววันนี้
ครับ
เอามาเป็นหลักร้อยดีกว่าแต่ว่าไอ้69มันของแท้อยู่แล้วบอก
ครับ7ออก779ปู่ให้769นะปู่เนาะ
769
ค่ะ
อืม
โอ้
แต่ว่า ถ้าตัดซื้อนี่ก็จะอาจจะได้อยู่ 79
มันมีใครตัดสรุได้ปู่ก็บอกเอาตามที่ฝันนั่นแหละ
ครับ
ยังไงก็ 80% เชื่อได้เลย
ครับ
คิดว่ามาเต็มๆวันนั่งรุ่นอยู่อ้าวมาแล้ว7
<laughs>
<laughs> ตัวที่2 7หมดเลย
77หมดเลยใช่ไหมปู่
หมดเลย
ครับ
โอ้เสียดาย
แต่ก็ให้
ไม่รุ่นด้วยว่า
ท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตเอาไว้นะปู่เนาะว่าถ้าปู่ฝันเนี่ยมันมักจะฝันแม่นแต่ว่าให้ตัดเล่นด้วย
อย่าลืมมีลบมีบวก
ค่ะ
บวกแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งอยู่งี้เนี่ย
ครับ
แต่มัน บางแต้มก็ตรงเป๊ะเลยไม่ต้องใช้ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลบไม่ต้องบวก
ครับ แต่ว่าของปู่ก็ตรงๆตลอดนะครับผม
ไอ้นี่ เสียดาย6กับ7 7มันมาแทนวาน ไม่งั้นจะไปเหลือนี่ <laughs> ได้
ครับ
รวยกันทุกคน
ครับปู่ ก็คืองวดนี้ก็
มันเลขมันสวยด้วย
ครับ
มันมีแต่ขี้เลยเนาะ
ครับ
ไอ้6ตัวนี้มันมาขั้นเขาเลยไม่ให้คู่ไง ก็เลยไล่ออกมันเป็นขี้หมดเลย3ตัว
อ๋อ ครับ
7 7 7 9ขี้หมดเลย3ตัว
ครับ ไม่คิดว่ามันจะหามนะปู่เนาะ
ปกติมันจะมาคู่มาขี้นะ
เบิ้ล ครับ ไม่คิดว่าจะไปเบิ้ลอยู่ข้างหน้านะครับ
เอาเบิ้ล
ค่ะ
อืม งวดนี้ ส่วนใหญ่ที่ถูกมา2งวดนี้เป็นเลขฝันของปู่หมดเลยใช่ไหมครับ
เลขฝันที่ถูกที่ว่าได้มาไม่แต่เลขฝัน
ครับ แต่ว่าเลขสูตรก็ปู่ให้มา91เนาะปู่เนาะก็ถือว่าไม่ถูกเนาะปู่
ก็ได้ตัวเดียวไม่ถือว่าไม่ถูกยังใช้ไม่ได้
ครับครับ แล้วปู่มีการปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ไหมครับปู่
ปรับอยู่เรื่อย ไม่เอาเยอะ
อืมครับ
วันนี้ก็ให้ตัวเดียวนั่นแหละ
โอ
เอากันแขน้เลย
เอาตัวเดียวแคนๆเลยใช่ไหมปู่
อ๋อ
วันนี้ให้ตัวเดียวกันแขนเลยไม่ให้ 3ตัว
อืม ครับ
แบบว่าบ่ต้องตัดเนาะค่ะเนาะ เอาเป็น2ตัวจั่งซี้บ่ค่ะปู่
เอาบน2ตัวนั่นแหละ
ค่ะ
คือเลข3ตัวนี้เราเอาเป็นเลขความฝันอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ความฝันยังไม่มา
ครับ
เอาคำนวณไปก่อน
ครับ ก็คือเอา2ตัวคำนวณไปก่อน อืมมันก็ของปู่นี่มันหลุดมา2งวดแล้วเนาะเป็นสูตรคำนวณนะครับแต่ว่ามันไปเข้าความฝัน 2งวด
ใช่ แต่ว่า ปู่ไม่เอาชุดเก่าเอาชุดที่มันเคยเข้า เอามาใส่เพราะชุด งวดก่อนมันเข้า
ครับ
ค่ะ
ชุด
ก็เลยเอามันเขียนดูวันนี้ก็เห็นก็เลยเอาจะเอาตัวนี้
อ๋อไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขใช่ไหมปู่
เป็น ชุดใหม่
ไม่ก็คือเลขมันเข้าตัวเดียว
ค่ะ
อ๋อ
อย่างงวดที่แล้วมันมี7ไง
ครับ
เอาอะไรใส่จิตอะไรใส่ มันเลยไม่เข้า
อ๋อครับครับปู่
มันก็มาหลักร้อยเฉยเลย
อืมครับธรรมดาเนาะของก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็คืออันตัวที่ปู่สูตรคำนวณสูตรตลอดชีพข้างฟ้าของปู่เนี่ยก็คืองวดก่อนมันเข้าใช่ไหมครับปู่
มันก็เข้าทุกงวดแต่เป็นตัวกลับ
อ๋อครับ
งวดนี้ก็เข้า ข้างล่างก็ยังเข้าเลย
ครับ
ข้างล่างงวดนี้ตัวตรงเลย
อ๋อครับปู่
อืมค่ะ
23 งวดก่อนมันออก32เป็นตัวกลับ
ครับ ครับ ครับ
งวดนี้เข้า
แสดงว่าสูตรของปู่ต้องกลับไว้ด้วยเนาะ
79 ก็เข้า
ค่ะ
อืมครับปู่
อืมค่ะ
แต่มัน ยังว่าแล้ว
มันอยู่ในชุดเต็มใช่ไหมครับปู่
ใครจะไปตามทัน แต่ละชุด
อืมครับ
ไม่เอาชุดข้างฝา
ค่ะ
ข้างฝามัน เราก็ไม่ เราว่าเราได้6หลัก6ไง
ครับ
หลัก6มันมี69เป๊ะเลยแต่มันไม่มี 79ในนั้น
อ๋อ ครับ
เลยก็เลยชอบ เขียนตัวแรกเลย เขียน69ตัวแรกเลย
อ๋อครับ
เขียนเอาไว้
อ๋อในชุดเต็มเนี่ยก็คือว่ามันมี79กับ23แต่ว่ามันมีหลายตัวใช่ไหมปู่ก็เลยไม่ได้จับมาใช่ไหมครับ
มี30 ตัว
โอ้
แต่เวลามันเข้ามานับดูมันก็ถูกตรงๆแหละแต่ว่า
ถูก
เรา ไปจับไม่ถูก
ถูกตรงๆอ๋อครับ
เราได้หลัก6มันออกหลัก7อย่าง มันผิดแต้มเดียว
ครับ อืมก็คือในสูตรเต็มมีอยู่ที่ว่าปู่จะเอาหลักไหนมาปล่อยให้กับท่านผู้ชม
ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนสูตรที่ว่ามันไม่เดินก็จบไม่ต้องเอา
ครับ
พอเปลี่ยน2งวดแล้วก็จะไม่ต่ออีกแล้ว
ครับ
ก็เอาชุดใหม่มาอีก
อ๋อครับแล้วของงวดนี้นี่ปู่มีการปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับปู่
เปลี่ยนตัวเรียกว่า ตั้งโจทย์ใหม่
อ๋อครับ
หรือเรียกอีกอย่างเรียกเลขคงที่
อ๋อ ครับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับปู่
เปลี่ ยนใหม่ทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็
อืม
เอามาจับบวกกันใส่ใหม่
ครับ
ได้หลักไหนก็เอาหลักนั้น
ครับ
คือ เราก็มั่นใจว่าชัวร์ตัวนี้แหละ
ครับ
จะเอาลงวันนี้
ครับ ก็ให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนเดิมอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
กันก็ดีเหมือนกัน กัน คืออย่าไปชัวร์ว่ามาบนอย่างเดียวมันไม่แน่
ครับ ครับ
อาจมาล่างก็ได้
ครับ
มาบนมาล่างไม่เสียหายหรอกกลัวแต่มันเพิ่มมันเสียหาย
ครับ
ขึ้นแต้มจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
กลัวแต่ออก เพิ่มแต้มลดแต้มกลัวอย่างนั้นกลัวมาก
อืมครับ
ถ้าบนล่างไม่เป็นไรเราง่าย
ครับ ก็คือถ้าคนอันนี้เขาก็ต้องกันไว้บนล่างอยู่แล้วนะปู่เนาะ
ใช่
ครับบางทีก็ต้องกลับตัวไปด้วย
แล้วงวดนี้ปู่ว่าเก้าไม่หนีหลักหน่วย
เก้าอยู่หลักหน่วย
อยู่หลักหน่วย
ล่างหรือบนครับปู่
บน
บนอ๋อครับ
ยังไม่หนี
อ๋อ ครับครับปู่บนยังไม่หนี
ยังอยู่
เมื่อกี้ก็เก้าอยู่หลักหน่วยสองงวดแล้วนะปู่
ใช่
209 กับ
09 ก็มา
79
779เนาะ
มีเห็นไหมงวดนี้ยังจะมาอีก
มาอีกงวดหนึ่งใช่ไหมครับปู่
ก็ไม่รู้อีกกี่งวดแต่ว่างวดถึงจะมาอีก
อืมค่ะ
อ๋อครับ
ได้แค่นั้นได้ก็จะให้ตัวเดียวนี่แหละ
อืม
ตัวไหนครับปู่
89
89
เลขพี่น้องกันเลย
เลขพี่เลขน้อง
<laughs> ไม่ใส่หลักร้อยเลยนะยังไม่ใส่เลยก็พลาดอีก
<laughs> ไม่ใช่หลักร้อย
แต่ว่าถ้าใส่ก็จะเอาตัวเดิม หรือใส่ไปคู่หนึ่งก็ได้น้อง
ตัวใดค่ะปู่
เอา7ใส่
789
เรียงเลย หลักร้อยไม่หนีหลักร้อยให้อยู่คือเก่า
789 อ๋อครับ อันนี้เป็นสูตร
ถ้าไม่ชอบ3ตัวก็เอาแค่2ตัวนะ
ครับ
ท่านผู้ดูท่านผู้ชม
ถ้าไม่ชอบ789ก็แค่89
ปู่จะบอก ใช่ไม่ชอบ3ตัวก็เอาแค่นั้น
ครับ
เพราะว่าทำได้ ปู่ยังชอบ7จะมาอีกหลักร้อยไม่หนีเหมือน8นะอยู่3งวดเลย
อ๋อครับไม่แน่เนาะ
อันนี้หลักหน่วยใช่ไหมหลักหน่วยมา2แล้วงวด3ยังอยู่อีก
มันเคยเป็นอย่างนี้ถึงสามงวดนะปู่เนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ยกตัวอย่าง21
ค่ะ
61 51เป็นสามงวดนี้นะปู่เนาะ
หนึ่งก็ 3 งวด พอมา
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนงวดนี้เปลี่ยนแล้ว
ครับ แล้วก็
มันจะมาอย่างนั้นเอง
ครับ
จำไว้เลย
แล้วก็มี
หลักร้อย8ใช่ไหมมา3งวดเหมือนกัน
ครับ
ติด8ตลอด
ครับ
แต่งวดจะติด7อีก
อืมมันเป็นอย่างนี้นะปู่เนาะสังเกต
ท้ายก็ท้าย9มาอย่าลืม9ยังอยู่ไม่หนีเปลี่ยนหลัก10
ค่ะ อืม
อืมครับ
ปู่ก็เลยมัก789 เนาะค่ะ
เลยชอบอันนี้ แค่ให้แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ครับ
เป็น86กันไว้ได้บ่ค่ะ
ได้ กันไปก็
ค่ะ
ครับ
เทื่อมันกลับหัวเนาะค่ะเนาะ
มันกลับอยู่แล้ว9
<laughs>
ครับ
แต่ว่า50นี่จะมา6แต่ว่า80จะมา9ตัวเดิม
อืม
ปู่ให้อย่างนั้น
อืมครับ
เพราะว่าเขาไม่หนีหลักหน่วยไง
ครับ ปู่คิดว่ามีเก้าอีกงวดนี้เนาะปู่
คิดว่ามี9อีก
ครับ งวดนี้เลขออกวันเสาร์วันที่หนึ่งั
ว นเสาร์
มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลหามไหมครับปู่
วันที่1
ในสูตรมีเลขเบิ้ลไหมครับ
จะเป็นเลขเนี่ยเลขเรียงเนี่ย
อ๋ออาจจะเป็นเลขเรียง
1 2 3 6 7 8 9อย่างนี้มันจะเรียงอย่างนี้
อ๋อครับ เลขพี่เลขน้องนี้เนาะปู่เนาะ
เรียกพี่น้อง มัน เลขสวยด้วย
ครับ เมื่อกี้ก็23เลขพี่เลขน้องเนาะปู่เนาะ
พี่เลขน้องเหมือนกัน
ครับออกล่างนะครับ แล้วก็ ติดตามความฝันของปู่แต่ตอนนี้ปู่ยังไม่ฝันใช่ไหมครับ
ยังไม่ฟังก็
ค่ะ
มันยังไม่ได้ ใจมันยังไม่นิ่งเลยว่ามันเสียดาย
ครับ
เสียดายของเก่าอยู่
ค่ะ
โอ้ยผิดแต้มเดียว
ครับ
เสียดายเป็นเงินเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยผิดแต้มเดียวนี่
ครับปู่
ค่ะ
ครับก็คือว่ากะสามตัวจังๆเนาะปู่เนาะ
ก็ถ้ามาตรงๆก็ ญาติมิตรก็ได้กันเยอะ
ครับ ถ้าผิดไกลๆนี่จะไม่เสียดายเลยนะปู่
ไม่เสียดายเลย ก็มานั่งดูโอ้ยมันผิดแต้มเดียวเลข
นี่ผิด
หลักร้อยเราก็ถูกแล้วหลักหน่วยก็ถูกแล้วหลักสิบ
หลักน้อยก็ถูกครับ
อืมค่ะ
มันไม่ได้เปลี่ยนมันไม่ได้เยอะเลยนะ
ครับ
ก็ไม่ต้องกลับด้วย
ครับ ตรงๆด้วยเนาะถ้ามาก็มาตรงๆเลยแหละมันบิดไป
นี่แหละถ้ามา
ค่ะ
แต้มหนึ่ง
ตรงๆ
ครับ
ถ้า มันจะไปโทษวันก็ได้ มันเคยออกวันที่เราฝันก็ได้แต่มันไปเลื่อนไปอีกวันหนึ่ง
อ๋อครับ
มันเลื่อนออก
เลขออกไม่ตรงวันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ว่าปู่ไม่โทษก็หรอก
ค่ะ
โทษว่า เราไม่มีดวงก็พอโทษตัวเอง
ครับ ครับผมก็คือโทษดวงเราเนาะ
ถ้าโทษวันมันเคลื่อนเพราะวัน ไม่ออกตรงวันก็แล้วแต่
ครับ
นานาจิตตังคิดไป
ครับ
ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกไปโทษใครไม่ได้
ครับ
ค่ะ
และไม่มีคู่กรณีด้วย
ครับปู่
เรื่องที่เราชอบ
ค่ะ
อย่าไปโทษใคร
ครับ
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ดวงนี่แหละครับปู่เนาะ
อยู่ที่ดวงก็
อืม
ถ้าตัดซื้อก็จะได้อยู่79 <laughs> อันนี้เราเล่นแต่สามตัวไม่ตัดซื้อก็ดวงนี่แหละครับเนาะ
พอ ใช่ ก็ดวงนี่แหละ
ค่ะ
ดวงล้วนๆเลย
เราเคยได้สองตัวเองเราก็ลืมไปเพราะเราไม่เคยได้สามตัวหรอก
ครับ เพราะว่าปกตินี่ปู่จะตัดตลอด
ใช่ตลอดเลย ไม่คิดเห็นเลยออกมาโอ้ยเสียดาย
อืมครับ
มันจะกระทบไปเหมือนงวดก่อนนู้น
ครับ
เราเคยได้เราอย่า เราชอบน้อยเรามักน้อยเราอย่ามักมาก
ครับ
ก็จำได้อยู่แต่ว่ามันไม่นึกเห็น
ครับมันลืมใช่ไหมครับปู่
มันลืม
แล้วสูตรของปู่จะมีเพิ่มอีกไหมคะหรือว่า
ไม่มี
อ๋อให้ตัวเดียวเลยเหรอคะ
แค่นี้แหละบน ถ้ามาถ้าไม่ฝันก็จะเอาสูตรล่างมาใส่
อืม
ค่ะ
ตัวเดียวเหมือนกัน
อ๋อครับ
บนให้789แล้วก็86แค่นี้ใช่ไหมคะปู่
เอาแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ครับโอ้งวดนี้ปู่ให้แข็งๆเลยใช่ไหมปู่
<laughs>
<laughs> เอาแข็งๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาเคสแข็งเพราะส่วนใหญ่ปู
ครับเอาแข็ง
ให้ตัวเดียวแข็งบ่ได้บ่
ๆเออ
ปู ไม่ได้
ครับ
ก็เสียดายทั้งสองเอาทั้งสอง
ครับ แต่งวดนี้
ชอบทั้งบัวตูมบัวบาน
ครับ
ชอบทั้งสองอย่างบานก็สวยตูมก็สวย
ครับ
ชอบ
แต่งวดนี้ก็แข็งๆเลยนะปู่เนาะเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับท่านผู้ชม
ให้วัว แข็ง เอาชัวร์เลย
ครับ
ไปเสี่ยงลอตเตอรี่ได้เลย
แต่ว่าอันช่วงมาไทยแรกๆนี่
ครับ
งวดได้ปู่ให้หน่อยกับแม่นคือกันเด้เขาดี
อืม
ส่วนใหญ่
คือกันค่ะ
ตัวเดียวเป้งเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ค่ะ
คืออยู่ที่จังหวะด้วยนะถ้าปู่
มัน
ค่ะอยู่
ฝันแม่นนะครับ
คอยดูความฝันเนาะว่าเผื่อปู่จะฝันอีกนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นปู่ศิลา ที่เป็นเจ้าที่อย่างนี้มาบอกมาเข้าฝันดลบันดาลช่วยด้วยไหมคะปู่
มีส่วน
อืมครับ แต่ว่า
แต่ว่าเราสัมผัสไม่ได้ลึก
ค่ะ
ยังสัมผัสไม่ได้ลึกเพราะว่ากระแสจิตยังไม่นิ่ง ถ้าสัมผัสได้ลึกกว่านั้นจะแม่น
อ๋อครับ ปู่ไม่เคยฝันแบบในลักษณะที่เพื่อนมาบอกเป็นตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมครับปู่
ไม่มี ไม่เห็นว่ามายืนบอกเนี่ยไม่เห็น
อืมครับ แล้วแต่เพื่อนจะมาอันนี้ให้เห็นใช่ไหมครับผม
มันนิมิตต่างกันเนาะ
ครับ
การนิมิตฝันต่างกัน เหมือนกับเราเองตัวเราเองแสดงเราเองที่ฝันส่วนใหญ่จะเป็นงั้น
อ๋อครับ
เป็นผลไม้เราก็เห็นเป็นกล้วยเป็นอะไรอย่างนี้เราก็เห็นไม่มีเห็นเป็นรูปคนเลย
ก็คือ เห็นเป็นเราเอง
มันก็ยัง แต่เราเห็นเราเองเราเห็นเอง ใน แบบเดียวกันที่ฝันไปเมื่อกี้
ครับ
ตัวเราแสดงเองเลย
ครับ
ไม่มีคนอื่นมาแสดงแต่ว่าในรูปนั้นเราก็จำได้ ชื่ออะไรนางอะไรอยู่ที่ไหนยังอยู่หรือตายแล้วเราก็เห็น
ครับ
จำได้
ก็คือให้เป็นปริศนาเนาะปู่เนาะ
ม
มาตีเลขัเอา
นตีตื้นๆตีง่ายๆบางๆอ่ะเขาเรียกให้บางๆตีง่าย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นความฝันปู่
ครับ ก็รอดูเนาะงวดนี้เนาะถ้าเกิดไม่แน่ถ้าได้สร้างศาลหรือว่าสร้างบ้านให้ปู่ศิลาแล้วไม่แน่ท่านอาจจะใจดีมาบอกอีกก็ได้เนาะปู่เนาะ
ได้มีโอกาสเพราะว่าปู่เชื่อว่าถ้ายังไม่ได้สร้างง่ายถ้ามีคนมานอน มาเช่าบ้านมานอนเนี่ยปู่ยิ่ง100% เลยฟันธงได้เลย
อืมครับ
แต่ว่า เห็นมีคนงานว่าจะมาเช่า ปู่อย่าเอาแพงเนอะไม่เอาแพงดอกค่าน้ำค่าไฟก็พอแล้ว มานอนเนอะมาเช่าเฉยๆไม่อยากให้เช่า
อ๋อครับ
เช่าเราต้องมีคนนอนปู่ว่าไง
ปู่จะได้ไปถามเลขใช่ไหมครับ <chuckles>
ค่ะ <chuckles>
ครับ เดี๋ยวก็แม่นจริงๆนะ อืมเหมือนปู่ศิลาท่านแบบ
จริงใจปู่ก็อยากให้แอดมินเรามานอนเองจะได้แม่นๆนะ แต่ใจแอดมินก็ใจไม่ถึง
ครับ <chuckles>
กล้าๆกลัวๆ
ครับผมมีท่านผู้ชมคอมเมนต์อยู่ว่าอยากให้แอดมินมานอน <chuckles> ครับ เดี๋ยวต้องหาจังหวะมาเนาะเผื่อได้เลขเด็ดๆเนาะ
เดี๋ยวปู่อยาก
ค่ะ
เป็นคน ทำพิธีขอให้
ครับ
ทุกคนเนี่ยที่มานอนบ้านปู่ปู่จะจุดธูปบอกเลย ปู่คืนนี้อย่าลืมนะ
อ๋อครับ
ให้โชคให้ลาภลูกหลานนะเขามานอนให้
ครับ
มานอนเฝ้าบ้านให้ได้เป็น
อ๋อครับ
เพื่อนเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่บ้าน
ครับ
ยังไงก็ให้นอนหลับฝันดีให้ได้หวย ให้แม่นๆให้โชคให้ลาภให้เขารู้หนี้รู้สินเขาเป็นหนี้เป็นสินให้ช่วยเหลือเขาทางนี้
ครับ อืม ครับ
เราไม่มีอย่างอื่นเรามีทรัพย์ คือหวยนี่แหละ
อืมครับผม
เป็นทรัพย์ใหญ่
ครับ ส่วนใหญ่นี่แล้วคนที่คนอื่นที่มานอนนี่เคยฝันได้เลขเป็นตัวไหมครับปู่
ได้
แต่คนอื่นได้แต่ของปู่ไม่เคยใช่ไหมครับ
ปู่เองก็ไม่เคยได้3 ตัวหรอกแต่ว่ามันเป็นนิมิตฝันเฉยๆ
อืมครับ
ก็ส่วนใหญ่จะตี2 ตัว ถ้า 3 ตัวจะพลาด
ครับ
แล้วมันอยู่กับดวงและดวงคนฝันว่ายังไม่มีโชคใหญ่
ครับ
โชคยังไม่เปิดใหญ่เปิด พอได้กินได้ใช้เล็กๆน้อยๆ
ครับ
100 200
ค่ะ
ครับ
จะซื้อเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนเขาไม่กล้าใจไม่ถึงด้วยเลย
ครับ
เหมือนเราขับมอเตอร์ไซค์อะ รถมันวิ่งเร็วแต่ใจเราไม่กล้าเหมือนกันเลย
ครับ อืมครับ
มันเร็วเกิน
ครับ
มันเสียว <laughs> ไง
ค่ะ
รถวิ่งเร็ว
อืม ครับ ก็
รถปู่ มอไซค์ ยามาฮ่าเนี่ยเฮ้ยฮอนด้ากันเนี่ย
ครับ
เทน่าเนี่ย ปู่ลองบิดดูมันยกล้อเลยนะ
ยกล้อเลยใช่ไหมปู่
ยกล้อเลย <laughs> โอ้ย
<laughs> ปู่ใส่ชุดไหนไปบิดปู่อย่าบอกนะปู่ใส่ชุดนี้ปู่ใส่ชุดนี้
ไม่ใช่ชุดนี้
อ๋อ
ชุดไปตลาด ทางมันโล่งไงถนนรอบเมืองลองดู
ครับ
พอเราตบเกียร์ขึ้น1เกียร์2เกียร์4นี่เราลองกำคาดดู พุ่ง <laughs>
ล้อลอยใช่ไหมปู่อ๋อครับ
ล้อหน้ายกเลย โอ้ไม่เอาเสียวเสียว เพราะว่าลูกชายเขาเป็นช่างเขาบอกพ่อ ถ้าพ่อขับตอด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 ตามคนแก่นี่ ท่อไอเสียมันจะตัน และเขม่ามันจะเยอะควันจะดำแล้วก็รถหายใจไม่สะดวกเหมือนจมูกไม่โล่งนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เขาก็บอก ถ้าถนนโล่งๆเต็มที่นะพ่อลองดู
อ๋อครับ
ควันก็ไม่ดำ
อ๋อครับ
ถนนก็ โล่งเสร็จแล้วมันไม่มีอะไรใช่ไหมเราวิ่งเต็มที่เลย
ครับ
แต่ใจเราไม่ถึง
ครับ
ที่นี่เครื่องสะอาดดี ท่อไอเสียก็สะอาด
ครับ
แต่ว่าพายกล้อเนาะค่ะ
<laughs> มันยกล้อไงมันเบาวิวเลยโอ้เบาไหวเบาไหว
ใจหายวาบเลยนะคะ
เมื่อกี้
<laughs> ใจหักวาบเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้นึกภาพปู่ใส่ชุดอันปู่ฤาษีไปขับรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> นะ
<laughs> ลองตบเกียร์ดูแล้วกำคาดูพุ่ง ยกล้อเลยโอ้โหไม่
ค่ะ
ครับ
ธรรมดาขนาด รถรุ่นเก่า2 จังหวะด้วยถ้า4 จังหวะจะว่ายังไง
ครับ
ค่ะ
ลองดู
ครับ มา ทีนี้ก็มาสรุปแนวทางของปู่เนาะ
ค่ะ
89นี่กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยดีกว่าเนาะปู่
ก็แล้วแต่
แต่ว่าหลักร้อยเอา7ไปใส่
ของพวกนี้มันไม่มีรากมันหมุนลงได้
ครับ
ค่ะ
9ก็หมุนเป็น6ก็หมุนเป็น9ได้ก็เหมือนกับบนล่าง
ครับ
แต่ถ้าเล่น3ตัวไปเขียนบนล่างก็บ้าปะ
<laughs> สามตัวบนล่าง
<laughs> คนขายจะถามอีกเอาทำไมล่ะทำไมต้องมีบนล่างเขาก็ไม่ ก็ต้องเขียนคูณเฉยๆก็พอแล้ว
ครับ ยังไงก็เป็นแนวทางเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางความฝันของปู่ด้วยเดี๋ยวถ้าปู่ฝันดียังไงเดี๋ยวแอดมินจะโทรหานะครับผม
ค่ะ
กับท้ายคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมสำหรับแนวทาง
เรา สำหรับเราก็ไม่ทิ้งกันยังไงมีอะไรก็ว่าไปเปิดเผยไป
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณปู่มากๆครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันเวลา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ขอสวัสดีทุกคน
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ฤาษีเป็นสูตรนะคะ789แล้วก็86ฝากตามความฝันของปู่ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะปู่ก็ฝันแม่นเข้ามา2งวดติดแล้วนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้เป็นเบอร์โทรปู่นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ